โอ้โหซิมกับชีซิมแบบสดเลยนะครับพี่โอ้โหแต่ว่าคนคักเลยครับ
ซิม เนาะตัวเลย
อื้อหือเอาขออนุญาตลองมือครับ
เป็นไง
อือหือ
รายการบ่
คักเลยครับอื้ออีหลีได้ครับ
ทางอุบลว่า
อืม ทางไหนน้อ
พี่ตั้มกับบิ๊กบ่
เออ
อืม
ไปทางพี่บุญมั้ง
โอ้ไอ้เจอนนี่
อ๋อแม่น
แม่ไอ้เจอนนี่นะจะกินนอนได้
ใกล้วันเกิดไปแล้วเนาะแม่นอ้ายลืมเลยมักแต่เสือห้องไห้แล้วพี่น้องเลย
แม่ อื้อหือ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู้ผู้ทุกคนครับมาอยู่กับผมซ่องชายหล่า Channel ครับมื้อนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมทางกุชินารายณ์บ้านพี่หนุ่ยพี่เบียร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่หนุ่ย สวัสดีครับพี่เบียร์เป็นมือกล้องให้ได้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับอ้ายบ่าวแดงครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ได้มีเนื้อมาต้อนน้องครับ เนื้อสดๆเมื่อกี้เพิ่งพาไปเคียงเมื่อกี้เนี่ยแต่มื้อนี้ผมจะมาให้พี่หนุ่ยโชว์ฝีมือการเฮ็ดแจ่วของพี่หนุ่ยผมซิมเทื่อนึงละตอนไปจุอยู่นั่นโอ้แซ่บแฮงพี่น้องเอาเบิ่งกันเลยให้พี่หนุ่ยเฮ็ดนี่เดี๋ยวผมจะซอยเนื้อให้
บ่ใช่ บ่ใช่น้ำปลาเด้อ
ครับอ๋อพี่น้องก็ถ้าเบิ่งว่าแจ่วอิหยังคือบ่ใส่น้ำปลาบ่ใส่เกลือแต่เป็นหยังคือแซ่บเนี่ยถ้าเบิ่งเลยครับ มาเดี๋ยวผมจะซอยเนื้อให้ครับบัดนี้
เอาเอาเล่นบ่
ครับผม
ให้นะให้กำลังใจก่อนได้ช่วงแรกนะ
ได้ครับผม
สิลองกินอย่างเดียว โอ้โห โอ้โหข้าวคั่วครับ
เชื่อว่าพี่น้องหลาย ๆ คนที่เฮ็ดแจ่วมานะ ต้องใส่น้ำปลาใส่เกลือล่ะ
ครับ
มื้อนี้จะได้เห็นแจ่วจั่งใดบ่ใส่เกลือบ่ใส่น้ำปลาแต่ว่าแซ่บ
สามารถกินได้เลยแมันวะ
แม่นครับ
โอ้โห เนื้อเป็นเนื้อสันในอีกนะนี่เนาะ
ใส่ใน
ฝั่งพลอยเลยนะนี่
อืม
โอ้โห
มีดหน้าคือคมแท้
อันนี้เพิ่นใส่อั่นผงชูรสใส่พริก แล้วก็ใส่ข้าวคั่วสามอย่างครับ แล้วก็ใส่บีครับ
อื้อหือ
ลอง ลอง
คุณนะโอ้โห
ขอเพียนหน่อย
แล้วก็ใส่เพียบัดนี้ครับ
อืม
ตัดเพียนมีดคมๆตัดหล่นเนาะ
ระวังเลย โตยิบก้อนปลายนี่นะ ให้พี่หนุ่ยยิบฝั่งนั้นฝั่งเดียว
โอเค
โอเคครับ
โอเค นั่นแหละถูกต้อง โอ้ มันสิจี้ใช่ไหมแบบนั้นเออ
เอาหลายอย่างเนาะครับ
อะไรวะ
โอเคโอเคเอามือกิ้วออกนั่นละ
อ๋อ โอเคเพียแบบ อืมแบบ
พี่แบบว่าคือ
คักเลยเนี่ยนี่
เป็นเพียที่เหมือนซีดีเลยนะครับพี่
แม่นครับแม่นเนี่ยเนี่ย
คุณอะ สีขุ่นเลย
โอ้โห
โอ้โห เพียสดๆเลยนะครับผม สะอาดสะอาดนะครับผมเพียคอร์ดของแท้เลยนี่ครับ
นี่ละ เนี่ยนี่ละ
นี่แหละเป็นห้องเพียคอร์ดนะครับ โอ้โห
นี่แหละ
สูตร
เขาก็คนให้มันเบิ่งว่ามันตัวส่ำใดนะ
ครับโอ้โหเหนียวเลย
คนๆผู้ใดเคย
คนเอาละซะอีก
เคยท้วงนะในในคลิปผมว่าเฮ็ดแจ่วใดคือข้นๆมันจะแซ่บนี่ครับทำเบิ่งเด้อพี่น้อง แต่ว่าตอนที่ผมเฮ็ดนะผมจะใส่ใส่น้ำปลาใส่เกลือครับ แต่ว่าสูตร
บ่ต้องว่าซิมบ่ซิมครับ นี่คันมันเออตัวนี่เอาโลดนี่นี่
อืม
แค่นี้แหละครับแจ่วพี่น้อง
แล้วเลยเด้
คือมาตรฐานบ่มีการชิมเลยนะครับ
บ่ครับซิมเบิ่งเอาให้ว่าแดงซิมเอาบัดนี้
อ่ะ
ให้ว่าแดงซิม
อืม
โอ้โหซิมกับที่ซิมแบบสดเลยนะครับพี่โอ้โหแต่ว่าคนคักเลยครับ
เนาะตัวเด้อ
อื้อหือเอาขออนุญาตลองมือครับ
เป็นไง
อือหือ
รายการบ่
คักเลยครับ อือหือ
มาพี่น้องบัดนี้
อ่าลองเบิ่งหนูจ้า
แบบว่าสุดยอดครับ มันพอดีเลย
ตับเนี่ย
พอดีครับครับ
นี่ใส่ตับพร้อมพี่น้อง
คักเลยนี่สุดยอด
อือหือ
แจ่วสูตรบ่ใส่น้ำปลาบ่ใส่เกลือครับ แต่ว่าแซ่บพี่น้อง
อืม
อืมคำมุมปวม
อื้อฮือ
เสียบปันหยัง
สุดยอด
หลวงตาเป็นมักสันในเป็นไง
โอ้โห
แซ่บครับ
เป็นไงพี่
ขมอำลำ
สันในพลอย
อืม
นัว
ป่ะครับ
มันนวดน้ำเตียว
นวลน้ำบี
เพียเนี่ยอืม ดีแน่แผนเนี่ย
อืม
อืม อืม ของทา
อืมอืม
สันใน
เป็นการเนาะ
ครับแจ่วและสุดยอดแห่งครับ
อืมในบ้านของผมเอิ้นใบบักตูม
ใบมะกอกใบกลม
ฝรั่ง บ้านอ้ายเอิ้นเอิ้นใบหยังครับ
มันคือกันแม่มตูมฝรั่งแม่น
บักตูมฝรั่งอืม
กินกับกะลาบกับก้อยมันสิหอมนะครับ
อืม
อื้อหืออันนี้พี่นุ้ยปลูกเองป่ะครับ
ไหนบ่ครับบ่
นี่ครับ อืม
แต่ว่าข้างบ้านพี่หนุ่ยปลูกไว้เบิดพี่น้องเทิงหอม บักพริก
มะกอก
ไอ้สวนครัว
อืม ไปตามหาไอ้เนาะ
ผู้ใดขึ้นฮอดน้
อ๋อ
อะไรขึ้นหอดเนา
อ
แม่น
ะ
อีหลีได้ครับ
ทางอุบลไว้
อืมทางไหนน้อ
พี่ตั้มกับบิ๊กบ่
อา
อืม
ไปทางพี่บุญมั้ง
ว่าไอ้เจอนนี่
อ๋อแม่น
แม่ไอ้เจอนนี่นะจะกินนอนได้
ใกล้วันเกิดเพิ่นแล้วเนาะแม่นแล้วอ้ายลืมเลยมักแต่เสือร้องไห้แหล้วพี่น้องเอ้ย
แม่ อื้อหือ
อื้อฮือมันแบบ
โอ้คือเหลือว่าของแซ่บมากนี่
ของมาก
อืมนึกว่าเห็นอิหยัง
อืม
ใครหลัง
ไข่หลังครับพี่น้อง อืม
ดีใจร้ายน้องทั้งสองมายามครับ
อืมขอบคุณครับพี่ ขอบคุณทั้งพี่หนุ่ยพี่เบียร์นะครับผม แล้วก็ขอบคุณคุณแม่นะครับผมโอ้โหเป็นต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะครับผม
คุณแม่มาขอถ่ายรูปป่ะ
คุณแม่มาขอถ่ายรูป
คุณแม่เตรียมตัวงามเลย
แม่บอกว่าว่างๆสิไปเล่นน้ำเด้อผมอู้ไปแล้วครับแม่ผมมาสิพาเพิ่นไปเอานอข่าสดๆมากินนะครับพี่
อืม
ช่วงนี้มีอยู่ครับข่า
พอดีเพิ่นอยากไปไหว้พระไหว้หยังยังเถอะ
อู้ไปไปครับพี่
พาเพิ่นไป
วัดไอ้หลายแถวบ้านครับ
มา
มีแต่วัดสวยๆงามๆครับ ส่วนมากเพิ่นสิไปตรงที่พระใหญ่แล้วก็มีรูปพญานาคนะครับ
อืมวัดภูมิโนลมอ่ะ
แม่นครับ อืม
ขึ้นขึ้นชื่อหม้องท่องเที่ยวไอ้กาฬสินธุ์แถวนี้มีหยังขึ้นชื่อครับพี่หนุ่ย
อำเภอสังสถานนั่นเนาะ
อย่าถามพี่หนุ่ย พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยไม่ค่อยไป
มันไปไหนเดือ
ว่า
ไหน
แล้วแถวนี้ร้านอาหารตามสั่งร้านไหนแซ่บที่สุดครับ
ร้านเคยบน
อืมต้องร้านนี้พี่น้อง
แต่ว่าสิให้พี่หนุ่ยพาไปเที่ยวบุญบั้งไฟอยู่แล้วนี่ครับ
คุณหวานเนาะ
อ่า จัดใหญ่ที่สุด
ครับ
กี่กี่ล้านนะป๊าป๊า
เราไม่รู้อ่ะ
บั้งไฟตะไล
อืม
ตะไลล้านนะ
ครับ
นั่นเอาไปจะไล่ลานที่
ที่นี่น่ะ ใช่
ที่เพิ่นบอกว่าบางไงกูมูน่ะ
เร็วๆนี้แม่นบ่ครับ
แมน ใช่ค่ะ
ทุกปีได้เขาจัด
ทุกปีนะ
ทุกปีแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆ
แล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆใช่
อยู่นี่นะครับ
อยู่ที่นี่แหละ
มันผู้ใดสร้อยคือเสียบเนี่ย
แซ่บน้ำแจ่วครับ
บอกเออมันสร้อยเสียบเนี่ย
อืม
นี่หลี
ตัวนี้อยากฉีกแล้วตอนนี้ครับ กินกันว่าก็แต่มาครับพี่น้องบ่ทันได้เช้ากินอยู่ครับแต่เก้าซ้ำนี่บ่ได้อีกครับ ดึกคือละภาพสองแล้ว เดี๋ยวนี้ต้องฉีกแล้วครับโอ้พี่น้องกินกินก็จะมาเนาะก็จะมาได้นี่ครับ
หมดหลายเลยพี่น้อง ตอนแรกเต็มเลยครับเดี๋ยวนี้ญาติพี่น้องมันมาโอ้มาเที่ยวบ้านพี่หนุ่ยพี่เบียร์ได้หยังกินเนาะก็เลยถ่ายนี่ครับพี่น้องเนื้องามๆเนื้อเสืองามๆเนื้อสดๆมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งพี่น้อง
เราอยู่เคียงไว้แล้วเนาะ
อยู่เคียงอยู่เคียงก็มีแล้วผม ผมลงให้พี่น้องเบิ่งก่อนก่อนคลิปนี้นะกดเข้าไปเบิ่งได้ครับย้อนหลังได้ครับไปเบิ่งเนื้อเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยครับ พี่น้องแบบว่าสดๆผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็สามารถเอ่อมาแวะได้ครับ เบอร์โทรอหย่างก็อยู่ในคลิปเมื่อกี้นี่แหละครับ พี่น้อง
อืม
ใครอยากกินเนื้อสด
หอมเนาะอันนี้เนาะ
ครับ
มันหอมมันแซ่บ
แมงตุมพลังหอมครับอืม
โอ้มักแต่แจ่วนี่แหละผม
มันแซ่บบ่
อืม
ถ้ามันขมมันต้องขมประมาณนี้มันถึงแซ่บ
แม่นอยู่ครับ
ถ้าขมคักกว่านี้ก็ต้องไปกินดีแท้เลย เพราะว่ามันจะไม่ขมน่าเกลียด
ครับ แม่น
ขมหวาน
ผมหวาน แม่ผมเคย
ถ้าถ้า
ขมนี่แซ่บครับ
ชิมอยู่ครับ
ถ้าดีพวกนี้ต้องขมประมาณนี้
ครับ
เพราะถ้าดีถ้าดีถ้าดีนี่นะกินยังไงก็หวานบ่ขมเนี่ย
แม่นครับ
ขมอยู่แต่มันหวาน
ขมหวานเนาะครับ อันนี้มันจิ
โอ้ผู้ซอยเสียบเนี่ยซอยเบิดล่ะผู้ซอยเสียบอีหลีเนี่ยเอาลองเบิ่งจักหน่อยอีกจักหน่อยซอยเสียบพะโล้
สันในบ่ครับ
โพดโพ เสียบโพดโพเลยว่ะเนาะ อืม
มันจะสันในเลยครับ มาเนี่ย
พลอยที่สุดเลย
ฮะคนละตอนแซ่บๆครับมา
ละลายในปาก
อ๋อ
แบบเด้อ
เนื้องามคักงามแน่ครับ โอ้มีการ
อืมไอ้ ไอ้ตอนน้อยไอ้กินหลายแล้ว
โอ้โอเค
โอ้โห
เออน้องมันเข้าใจนี่แน่
บ่เข้าใจจังไดไปไปกินเรื่องเขาหั่นเด้
สุดท้ายแฟนสวยหรือเปล่า
ก็เลยกินขาแขนหน่อยๆเดี๋ยวบ่าวแดงใส่เอาเอาขึ้นเลยบ่าวแดงใส่ข้ามบางใหญ่หนึ่งสองข้ามเบิดบัดนี้
เอาคืนเลยมาเนี่ย อืม
อืม
วันนี้ให้อันน้อยเลยมาเนี่ยอืมน้องรักมันมันสิเริ่มสีบ่เป็นน้องรักแล้วแบบไหน
เห็นบ่ เว้าหยอกพี่น้องเว้าหยอกครับ
ว่านุ่หัวม่วนนะครับพี่น้อง
อืม
อ๋ออืมได้กี่นาทีแล้วพี่
สิบนาที
โอ้ยลงเลย พอดีพูดไปพูดมากว่าจะอำลาพาจากก็สิบสามสิบสี่พอดี
มาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยอันผู้บ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อของฝากเวลาพี่น้องอีสานมาเฮามาตุ่มมาโฮมกันก็มีแต่เนื้อครับ
มันก็ถือว่าเป็นอาหารที่สุดยอดแล้วอืมลาบก้อย
ครับ
ซอยจุอาหารบ้านเฮา
เป็นเมนูที่โชคลาภเป็นโชคเป็นลาภสำหรับคนไทยอีสาน
ครับ ครับ ครับไทยอีสาน
ครับ
ทั่วไปเนาะ
ขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานแต่งอหย่างก็ต้องมีแบบนี้นะครับผมผมเรียกว่าอ่าส่วนส่วนน้อยนะตามบ้านผมที่จะบ่เห็นพวกมีที่ว่าบ่มี
บ่มี
แม่นครับ
เนื้อบ่มีอย่างแบบนี้นะครับ แทบจะบ่เห็นเลยแหละ ตั้งแต่ผมผมอยู่แถวบ้านผมนะนะครับ
ขนาดตัวจีนยังว่ามีลาบก้อยอยู่บ่
ครับ
มีน้ำใสๆบ่ เขาว่ากันกินน้ำสียังว่าใสๆอยู่ยังว่าอยู่เนี่ย
อ่าก็ คือว่าของแซ่บนะครับ พี่น้องก็ขึ้นอยู่กับผู้มักนะครับ ผมก็คนใดบ่กินก็ว่าบ่แซ่บคนใดกินก็แซ่บนะครับ ผมก็บ่ว่ากันคนใดบ่กินก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงเอานะครับ พี่น้องฮะ
ครับจั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมมื้อนี้เด้อครับเนี่ยก็ฝากพี่น้อง FC สลาเข้าไปแวะ เพจหนุ่ยเบียร์family เคยอุบลคนกาฬสินธุ์นะครับสองเพจเลยผู้ใดสนใจไส้กรอกที่ผมเคยเอามาลงไอ้คลิปไอ้ก่อนหน้านี้ที่ผมกินไส้กรอกใหญ่ๆเป็นตาแซ่บนะพี่น้องนี่แหละครับ
ครับผม
เจ้าของที่เพิ่นขายพี่น้องถ้าสามารถสั่งได้ทางเพจเพิ่นนะครับ ผม
ฝากเลยเด้อครับ
ให้กับ ไอ้พี่หนุ่ยฝากอีหยังบ่ครับ
ฝากเลยเด้อครับผมจังไดก็ดีถ้าผู้ใดสนใจใส่กรอกเนาะก็ทักขอความเพจหนุ่ยเบียร์family ได้เลยครับผม
ครับพี่อ้ายบ่าวแดงครับฝากแล้วเนาะครับ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ก็จบที่นี้ครับพี่น้องได้เนื้องามๆพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ